สวัสดีจ้าสมาชิกทุกๆท่าน มาวันนี้มาดู3นอยกันนะเมื่อวานให้ 92ได้แค่ วิ่งหน้านะ วิ่ง9กับวิ่ง2ได้แค่เลขวิ่ง ลูดก็ไม่ได้ นะ เสาร์อาทิตย์ก็ระวังนะเพราะว่าเลขมันโดด ชอบออกเลขเบิ้ลเสาร์อาทิตย์ระวังเลขเบิ้ล นะ มา วันนี้เรามาดูกัน เมื่อวานเราก็ได้แค่รูด0แต่ว่าเด้ง ได้ให้เด่น5ไป เด่น5ลอง0ก็ถ้าใครรูดก็ได้0เด้งไป นะจ๊ะ เอาเรามาดูเด่นหน่อยดีกว่าวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เด่น หน่อยวันนี้ วันเสาร์ กำลังวัน284ไหม น่าจะใช่ ระวังเบิ้ลนะเบิ้ลนอยปกกับนอยวีนะระวัง แอดจะบอกในคลิปไว้ตลอดว่าระวังเบิ้ลเสาร์อาทิตย์ ถ้าใครฟังก็ ฟังแล้วก็เล่นตาม ก็จะได้ทุนคืนถ้าใครเล่นหนักนะ ก็จะได้เสมอทุนอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเรามาดูเด่นกันดีกว่า เมื่อวาน5มาเยอะมาก5กับ7ออกเลขเดิม อ่ะวันนี้ไป5ลอง8อย่าลืมวิ่งรูด58นะแล้วก็เอา58ไปเจาะ19ประตู เรามาดูเจาะกัน เจาะ59 57 53 52กัน51กลัวออกเลขเดิม59ระวังกระดกหัวเป็น56นะ แล้วก็ ติดเบิ้ล ทุกหน่อย กันเหนียว นะ วันนี้ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ก็ได้ เด่น5รอง8วิ่งรูด58เจาะ59 57 53 52กัน51ระวัง59กับหัว เป็น56นะจ๊ะ เมื่อวานไม่เข้า ได้แค่วิ่ง โหเข้ามาตั้งหลายวันหลุดแค่วันเดียวเอง นะ อ่ะแอดก็ฝาก กดติดตามช่อง Fon Channel ด้วยนะ ฝากสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะแล้วก็ ฝากเข้าไปกดติดตามเพจ แอดฝนรวยทรัพย์6363ด้วยนะจ๊ะช่องเฟซ ช่อง Facebook เข้าไปในเพจ Facebook นะเข้าไปกดติดตามได้เลย ลงแอดลงรัฐบาลแล้วในเพจอ่ะ เป็นไลฟ์สดนะเข้าไปดูได้แล้วก็แอดฝาก กดติดตาม เฟซบุ๊กส่วนตัวด้วยนะฝนฝนซ่า ใครชอบการวางเลขของแอดก็เข้าไปกดติดตามได้นะ ขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะที่ติดตามกันมาโดยตลอด แล้วก็ฝาก สมาชิกทุกๆท่านเล่นแล้วจงมีสตินะ ได้แล้วเลิกได้แล้วหยุด เราจะมีเงินใช้กินค่าขนมทุกๆวันโอเคไปแล้วจ้าวันนี้แอดไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีจ้า